เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2565 ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว ได้พบเจอแต่ความสุข มีความสมหวังดั่งใจในสิ่งที่ปรารถนา มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ทุกท่านได้เฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยความระมัดระวัง ให้คำนึงถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพี่น้อง สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ